คุณยายจิ้มขานะคะ ขากำลังออก กำลังแทงหน่อเล็กๆนะคะ ขา ขาป่านะคะ คุณยายจิ้มเอา หน้านี้ขากำลังโตนะคะ กำลังออก หมดหนาวแล้วนะคะ กำลังเริ่มเข้าฤดูร้อนแล้ว
เบิด
เล็กเล็ก
แบบ ตั้งแต่นั้น
อร่อยบ่ยาย แบบเนี้ย ปลูกไว้ริมคลอง ขาริมคลองนะคะ เล็กเกิน
สั่นเยอะ
ได้เยอะหรือยังยาย โอ้โห ครึ่งถุงละ จิ้มเข้าไป ออเดอร์ขานะคะ มีออเดอร์ขา ยายก็เลยมาจิ้มให้ลูกค้านะคะ ตูมยาวไม่ทันนะคะ รูหนูมาทำอีกแล้วนะคะ หนูมาทำรูอีกแล้วนะคะเนี่ย ดูขุดใหม่ๆเลย รูหนูนะคะ โอ้โห เป็นโพรงบักใหญ่เลย นี่นะคะ รูหนู หนูนาค่ะ หนูนาดูรูบักใหญ่เลยนะคะ ไอ้เขี่ยใหม่ๆอยู่เลย คลองน้ำ ไก่บ้านเรา โดนหมาเข้าซะเหลือไม่กี่ตัว แต่คืนยายก็ขยันจิ้มเหลือเกิน ขาเล็กๆเนี่ย ได้เยอะแล้วนะคะ คุณยายจิ้มขา